สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรมม่านรูดค่ะ เนื่องมาจากวันนี้เรามาทำงานกัน3 วัน 2 คืนนะคะ แล้วก็หลังจากวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกนะคะเป็นพิธีเปิดนะคะ สภาพเราก็จะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกัน แล้วก็ได้โรงแรมที่ดีที่สุดในประเทศไทยคือ โรงแรมม่านรูดค่ะ ก็จะมีกระจกซึ่งใหญ่มาก กระจกฉันยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ ก็จะมีผู้ชายโปเยอะแยะมากมาย
สวัสดีชาว Socialcam
สวัสดีพี่ๆชาว Socialcam
กบ กบ กบทัก Socialcam เร็ว บีทัก Socialcam ก่อน เออก็แล้วแต่นะ
มียาสระผมปะ มียาสระผมมาปะ
ใคร ก็ไม่มีอะไรมากก็พรุ่งนี้เราก็คงจะตื่นสายๆหน่อยเพราะว่าวันนี้จะได้นอนโรงแรมก็ไม่ต้องรีบอะไรนะจ๊ะเออก็ไม่มีจะพูดแล้วมีใครจะพูดอะไรไหม เดี๋ยวนะแบตหมดแล้ว
เขาตื่นเต้นมากๆเลยเข้าโรงแรมว่าลูกครั้งแรก
แฮมเหรอ
ดีใจมากเข้าครั้งแรกคิดว่าจะเจอเตียงกลมแต่ไม่ใช่เจอเตียงสี่เหลี่ยมผู้ชายนั่นมากห้องนึงนะคะเขานอนสองคนพวกเราก็แดะมากนอนกันสี่คนนะ
เฮ้ยห้องใหญ่มากเลยอ่ะ และนี่ไงผู้ชายอีกหนึ่งคน
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเดี๋ยวมันจะอัพไม่ได้หรือเปล่า
มันจะนาน
แล้วมันจะนานไปนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอัพกันใหม่พรุ่งนี้เราจะทำอะไรต่อ
เราจะไปดูคอนเสิร์ตกันนะ
ทำงานไม่ใช่
งานเลยไปดูคอนเสิร์ตเลยนี่ ก็สวยอะ มั่นใจมากว่าหน้าเล็กอะ สวยงามสวยงามก็ ไม่มีอะไรมากก็แล้วแต่นะ
ไม่ขอพูดเยอะค่ะขอพูดหัวเราะอย่างเดียวเราจะลากันตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบายก่อนเร็ว หัวเราะหัวเราะทำไม
บ๊ายบายนะจ๊ะพี่ชายคืนนี้สุดราตรีสวัสดิ์นะ
Have a good dream ค่ะ